เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวงามที่มากความสามารถค่ะสำหรับฟ้าใส ปวีณสุดา มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2562 นะคะ นอกจากจะเดินเฉิดฉายบนเวทีแล้วล่าสุด เจ้าตัวก็ได้กระโดดรับงานละครเรื่องแรกในชีวิตด้วย
นะคะก็สามารถที่จะใช้แล้วก็เวลาที่เราทำออกมาแล้วมันสามารถที่จะประยุกต์เป็น
ฟ้าใสนะคะเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็มีการปรับตัวเยอะพอสมควรหลังต้องร่วมงานกับนักแสดงมืออาชีพหลายคนค่ะ
ได้เอานำไปแบบสู่อินเตอร์ได้แล้วก็เชื่อว่าชาวต่างชาติก็จะสนใจในด้านนี้เหมือนกันเพราะอย่างที่บอกนะคะมันเป็นสีที่สกัดมาจากธรรมชาตินะคะแล้วก็มันจะมีความว่าความสวยจากภายในแน่นอนว่ามันต้องมาจากการดูแลสุขภาพการที่เรานอนหลับเพียงพอดื่มน้ำกินอาหาร
ค่ะในเรื่องของละครก็มีการปรับตัวเยอะพอสมควร เพราะว่าการที่เราเป็นนางงามอะค่ะเราก็จะเป็นคนที่แบบหา topic หาข้อมูลต่างๆ แล้วก็มาบอกว่าความรู้สึกของเราเกี่ยวกับ topic นี้มันคืออะไร แต่พอเรามาเป็นนักแสดงปุ๊บมันจะต้องมีเรื่องของ emotion ที่เข้ามาด้วย emotion ว่าคนคนนี้ผ่านอะไรมา คนคนนี้รู้สึกยังไง เวลาที่พูดอันนี้เขาคิดอะไร คือมันจะต้องแบบมีหลากหลายอย่างนอกเหนือจากการที่เราแบบพูดจากใจท้าทายท้าทายมาก เพราะว่ามันเป็นการที่แบบเจ้าหญิงหลงยุคอะค่ะ เจ้าหญิงหลงยุคจากอดีต ซึ่งเขามาจาก 500 ปีในอดีต จะต้องมีเรื่องภาษาด้วย มีเรื่องของการปรับตัวด้วยอะไรด้วย แล้วก็มีเรื่องของความรักเข้ามาด้วย ซึ่งพี่ๆก็จะทราบว่าหนูไม่เคยมีแฟน มันก็เลยในเรื่องของความรัก ว่าจะสื่อยังไงผ่านสายตาค่ะ อันนี้อาจจะฟังดูแปลกๆนะ แต่ว่ามากกว่าความกดดันจากรอบข้างอ่ะ หนูกดดันตัวเองมากกว่า เพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบค่อนข้าง perfectionist หนูเป็นคนที่ชอบดูละคร หนูก็มีความคาดหวังตัวเองว่า หนูรู้ว่าบางคนอ่ะเล่นแล้วแบบรู้สึกแข็งรู้สึกไม่อิน หนูกลัวว่าหนูจะดูตัวเองแล้วรู้สึกแบบนั้น หนูคิดว่าเราก็เปิดใจเหมือนกันที่จะยอมรับว่าถ้าเกิดสมมุติมันมีการกระแสตีกลับขึ้นมาก็จะเป็นยังไง แต่ว่าก็หวังว่าเราทำได้ในระดับหนึ่งของคนที่เล่นละครครั้งแรกติได้ เพราะว่าหนูชอบความที่ถ้าเกิดติแบบเขาเรียกว่า criticism ที่สามารถที่จะเอามาพัฒนาตัวเองได้ค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นการติที่ในเชิงบูลลี่หรือในติในการที่แบบว่าเหมือนเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้
นอกจากเรื่องนี้นะคะก็ยังมีเรื่องให้เจ้าตัวเนี่ยต้องเครียดหนักจนเกือบเป็นโรคซึมเศร้าด้วยค่ะซึ่งเจ้าตัวก็เปิดเผยออกมาว่าตอนนั้นก็โชคดีที่มีเพื่อนๆเนี่ยคอยทักบอกว่าตัวเองเปลี่ยนไปจนทำให้รู้ตัวแล้วก็เปลี่ยนตัวเองจนสามารถผ่านเรื่องราวในตอนนั้นมาได้ค่ะ
มันมีช่วงแรก ๆ ที่มันเจอหนักๆอะค่ะ มันโดนอยู่แล้ว มันเจอเยอะอยู่แล้ว แล้วมันก็มีค่อนข้างที่ทำให้หนูแบบ รู้สึกเปลี่ยนไปเหมือนกัน หลายคนก็จะทักว่าเออเหมือนแบบเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า คือตอนนั้นหนูโชคดีตรงที่ว่ามีเพื่อนนะคะเขาทักมาว่าทำไมฟ้าใสเปลี่ยนไปทำไมฟ้าใสไม่ใช่คนเดิม ทุกอย่างที่มันแบบเราอยากพูดออกมา เราแบบโดนกระแสโจมตีต่างๆอะมันก็เลยแบบ นี่คือเรื่องของเรา มันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณอยากจะเชื่อใคร แต่ว่าเรารู้สึกว่าก็ขอบคุณอย่างน้อยก็ขอบคุณคุณที่ได้เข้ามาฟัง แล้วก็ได้รับแบบฟังความสองข้างอะค่ะ พอดีช่วงนี้มีงานค่อนข้างเยอะนิดนึง ก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสไป
ติดตามคดี
ใช่
กรณีมีติดต่อมาขอโทษหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ก็มีการไลฟ์สดขอโทษ แต่ว่า อย่างที่บอกค่ะ การที่เราจะขอโทษใครคนหนึ่งเราก็จะสังเกตจากกริยาจากวาจาจาก non verbal cues ก็คือสิ่งที่แบบคำพูดสมมติพูดขอโทษ แต่ว่าเราจะเห็นจากแววตาเลยว่า คนนี้รู้สึกจริงๆไหมคนนี้ขอโทษจากใจจริงไหมหรือว่าแค่แบบก็ขอโทษอะโอเค ขอโทษก็ได้แบบเนี้ยมันก็แบบรู้ว่า
ไม่จริงใจ
มันไม่จริงใจหนูแค่รู้สึกว่าหนูให้โอกาสหลายคนมาเยอะแล้ว หลายๆคนเขาทำกับหนูมาเยอะพอสมควรแล้ว แล้วถ้าเกิดสมมติไม่ใช่แค่หนูคนเดียว แต่ว่าคนอื่นๆที่เจอเรื่องนี้เขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติก็ได้ เพราะว่ามันไม่เคยมีใครได้โดนลงโทษอย่างจริงจัง ซึ่งหนูอยากจะให้เรื่องนี้เป็นแบบ example เป็นตัวอย่างสำหรับในอนาคตด้วยว่าสิ่งที่คุณพูด คุณพูดแค่สนุกปาก แต่ว่ามันกระทบถึงชีวิตของคนคนหนึ่งได้
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ